มาจ้ะ
รถยนต์สี่ล้อสามสิบบาท ผู้ใหญ่หกสิบบาท
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มากางเต็นท์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ อันนี้เป็นข้อห้ามและก็ควรปฏิบัตินะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เข้าไปลานอีกไกลไหมฮะ
อีกหกกิโลครับ
อีกหกกิโล
ตรงไปเรื่อยๆครับ
แล้วมีลานตรงไหนก็เลือกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ทางข้างบนเลยครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เออมีอีก
โอ้คนละดอยกัน
เออ
นี่
เออหรือว่า งงนะ ชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
ดอย
ใส่
โอ้ทำไม เราไม่รู้เลยอ้าว ตรงเมื่อกี้ได้
โดเรมอนเหรอจ๊ะ โดราเอมอนเธอ ของตู
น้ำ
ตัวพิเศษ เออ ศึกษา ลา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  อ่ะ เอ้า ก็ไปแต่ในเนี้ย แหละนี้ อ้าวแต่ชมวิวกี่ลม ใช่ จุดชมวิวกิ่วลม โอ้นี่ไงไอ้เบลล่าเตอร์
เออ อันนี้แหละถูกต้อง จุดชมวิวดอยกิ่วลม เออ พรุ่งนี้ค่อยมาดูไป
นี่ไง
ไม่ใช่อันโน้นนะ
อันนั้นมันของ
มันคือดอยกิ่วลม
อ่ะ เหรอ
อันนี้จุดชมวิวคือมองไปหาดอยกิ่วลมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมันคนละดอยกันเหรอ
อืม
อันนี้เป็นของ
ว้าว
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะ ข้างหน้าเป็นจุดชมวิวดอยกิ่วลม โอ้ กว้างขวาง
อืม
ไป ยินดีต้อนรับ เราไปเช็คอินแล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตกัน สวัสดีครับ กางเต็นท์นะครับ ต้องมาติดต่อตัวนี้ก่อนไหมฮะ
อ่าพี่ต้องไปติดต่อ
ข้างบนเหรอ
ข้างบน
แล้วสแตมป์ไอตัวพาสปอร์ต
ตรงนี้ได้ครับผม
เอาเหรอ ข้างบนก็สแตมป์ได้ไหม
ได้ครับพี่
อ้าวโห ไม่รู้ว่าต้องมาที่นี่
ครับผม
แล้วมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเป๊ะเลยครับผม
โอเค
รอบที่สามสิบเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ
แต่ว่าตอนเช้าเขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ขณะนี้ท่านอยู่ที่ดินแดนแห่งทะเลหมอก ห้วยน้ำดัง สแตมป์พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่บอกว่าไปสแตมป์ที่ข้างบนตรงลานกางเต็นท์ก็ได้ อ่ะไหนๆแวะมาแล้วก็จะได้รู้ว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหน ไป ไปกันต่อ เร็วคุณแม่บ้านเร็ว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 ไปที่
ใช่แล้ว
ลานกางเต็นท์เพื่อเงินในแคมป์ใหม่
<laughs> ยังวันนี้วันจันทร์ธรรมดา ใช่ไหม ที่อื่นที่นี่มาวันปีใหม่ เฮ้ยพญาเสือโคร่ง ใช่เปล่า เออ <laughs> โอ้ยไปลานสี่
ผมกางเต็นท์ครับ ครับผม อ๋อครับผม
ขอข้อมูลก่อนนะคะ ว่าจะเช่าอะไรบ้างค่ะ
กางเต็นท์นี่ติดต่อตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
จองแล้วก็จ่ายเงินมาแล้วครับ
ขอดู
อันนี้เมื่อกี้ไป
เป็นเต็นท์หรือว่าพื้นที่คะ
พื้นที่ครับ
ค่ะขอดูสลิปโอนเงินก็ได้
ลานสองโซน บี อยู่ใกล้กับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ จะเอาข้างบนนี่เลยปะก็คงไม่อะเนาะ
อืม
ลองไปดูที่ดิ โหเต็มหมดเลยเหรอ โห แล้วนี่ก็ไกลอยู่ใช้เล่นนะเนี่ย
เจอ
เฮ้ยมีแค่นี้เลยเหรอ
บังเลย เฮ้ยแค่นี้ก็เต็มแล้วนะ ล็อกไว้นะเป็นไง
ขนของไม่ไหวอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ลานสอง ลงมาหนึ่งชั้นแล้วข้างล่างก็ยังมีอีก หนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวล แต่ถ้าเกิดลงไปข้างล่างก็
ไก่ห้องน้ำ
ใช่แล้วก็ไม่หนาวมากมั้งมันบังลมแต่ตรงนี้ลมมันจะแรงกว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แถวสองก็ แถวแถวสองก็เต็นท์เต็นท์อุทยานบังให้
อืม จุดชมวิวสองตะวัน ดูซิได้ทั้งสองเลย
เอ้ยลองหน่อย อันนี้ห้องน้ำของลานสอง
เด็
โอ้โห
อ่ารู้เรื่อง
นี่ลานสี่แน่เลย
นี่ละสาม เต็มแล้วอะรถจอดรถ
ไม่เอาไว้ตรงลานสาม ดูลานสี่ดิ
<laughs> ลานสามเหรอลานสามใกล้ลานสองเลย แอบดูก่อนใช่ไหม
ลานสี่แน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินเล่นดีกว่า
อืม สุดยอดค่ะ
ใช่ครับ
เต็มค่ะ ดีนะที่จองมาค่ะ ไม่งั้นแล้วก็สองก็
เพราะว่ามาถึงเนี่ย ประมาณ ห้าโมงแล้ว
เดี๋ยวนะ เราจะ พายุจะตกในอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ คุณเขาต้องรีบดำเนินการโป๊ะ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 ค่ะ
นี่โซนหนึ่งลานสองเรา สรุปว่าเรากางเต็นท์ที่ลานสองนะฮะ ลงมาประมาณสามชั้น ชั้นที่สามจากด้านบน ก็ได้ที่ประมาณมุมนี้ เดี๋ยวจะหันหน้าเต็นท์ไปทาง ทิศตะวันออก ตอนนี้ก็มีคนกางอยู่พอประมาณ เอาละเดี๋ยวมากางเต็นท์กันดีกว่า เย็นแล้วตอนนี้ ห้าโมงจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวเสร็จไม่ทันเอา
หลบหลบหลบ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยกี่รอบแล้วเนี่ย จะเป็นลมแล้วเนี่ย เอ้า
เปิดไฟก่อน
ไม่ไม่ไหวแล้ว หนูหนูหนูเอาของมาหมดแล้ว กดไปนะ อ่ะนี่ ให้มันกิน
เดี๋ยวหนูไปขนเอาไอ้นี่มาล่ะ
อะไรอ่ะ
ตู้เย็น
มันเหลือจากที่นอนอ่ะ
หืม
มันเหลือเหลือที่นอนแค่นั้น
อืม
จุดพุทธไม่ต้องเอาลงมาหรอก
ได้เวลาทำกับข้าวกินละโหมืดแล้วตอนนี้กี่โมง จะทุ่มหนึ่งละ อะไรหวานนะส้มเหรอ
อ่า อาจจะ
อืม เดี๋ยวทบทวนเช็ดมือก่อนนะ เอาอะไรอะไรบ้างนะ
แบ่งแบ่งเป็นสอง
ไม่วันนี้ทำอะไรบ้างนะ
กะเพรา
ครับ
หมูสับกับผัดผักบุ้ง
กะเพราหมูสับเหรอ
อืม
กะเพราไม่มีกะเพราใช่ไหม
อืม
กะเพราไร้ใบ
เราไม่มีกะเพราใส่จานนี้
น้ำมัน ขอทิชชู่แห้งอันนึงด้วย
อุปกรณ์ได้เตรียมเอาไว้ให้ท่านอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
ขอขอบพระคุณ อันไหนใส่อันไหนเท่ากันเหรอ
เข้ากัน
โอ้ย เบาก่อน ผักบุ้งไฟอ่อน อาหารเหมือนเมื่อเมื่อเช้าเนาะ
อืม
กินผักบ้างครับ จะได้มี วิตามินเกลือแร่
ครอบครัวหัวป่า
ไม่รู้เค็มเปล่านะ เค็มก็ ไม่ต้องเอาตักน้ำเยอะ แล้วก็ กินกับข้าว <laughs> ห้ามกินเปล่าๆให้มันสลดอีกสักหน่อย เรียบร้อยหนึ่งจาน วางหมดเลยนะ ไม่กลัวร้อนนะ
อืม อืมบอกไปเลย ระดับนี้
อีกอันหนึ่งคือกะเพรา เอ้ยอันนี้คือหมูที่ซื้อวันนี้แล้วก็
ไม่หมูที่เอามากับหมู
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
ที่ซื้อวันนี้เก็บไว้ก่อนใช่ไหม เพราะมันใหม่กว่าเหรอ
ใช่ค่ะ ได้แล้ว อร่อย
กับข้าวสองอย่าง โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่มสิบนาที มืดตื้อเลย ผัดผักบุ้ง กับผัดกะเพราที่ไม่มีใบกะเพรา อืม ถ้าไม่พอเราก็ยังมีอาหารในสต็อกนะ
นะ
ถ้าไม่พอก็ยังมีอาหารในสต็อกเหรอ
ใช่ค่ะ ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่ดาว
อืม
สวัสดีจ้า
ปูที่นอน ปูนั้นก่อนใช่ไหม ปูไอ้ผ้ารองก่อน
เพราะว่า
วันนี้กลาง Best Way โอ้ย ไม่ได้ใช้มานาน
พื้นที่เหลือ
เป็นที่เหลือ
พื้นที่เหลือ สบายแล้ว กางไม่ถูกเลยอะพื้นที่เหลือ
หัวไปทางนู้นเนาะ มันเต็มแล้ว
มามา
ตอนนี้ปูที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็ปูที่นอน ตอนนี้ที่นอนในเต็นท์วันนี้ใช้ Best Way แล้วก็ใช้ naturehike ango สี่ ตัวนี้ไม่ได้กางมาหลายเดือนแล้ว โอ้มองไม่เห็นเลย นั่นดวงจันทร์นะเนี่ย ดวงจันทร์ บรรยากาศรอบลานกางเต็นท์ ก็มี นอนกันไปบ้างแล้วนะครับ ของเราก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวคง อาบน้ำแล้วก็นอน ได้เวลานอนแล้วฮะ เข้าเต็นท์แล้วหนาวมากตอนนี้อุณหภูมิ สิบสี่จุดสี่ หนาวมาก <laughs> ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว โอเคคืนนี้น่าจะมีแค่นี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
เนื้อย่างเสือโคร่งค่ะสองต้นท้วนใช่ไหม
ตอนนี้เราเดินออกมาจาก จากไหนนะจากลานกลางเต็นท์สอง ผ่านลานหนึ่งเดินลงมาตามทางลาด เพื่อจะเดินไปถึง จุดชมวิวดอยกิ่วลม เบื้องหน้าของเราก็คือ ดอกนางพญาเสือโคร่ง
ใช่ไหม
หรือเสือดาวนะ วายไม่ขำ <laughs> ดอกนางพญาเสือโคร่ง
เขาไม่ชมกันตรงนี้แล้วค่ะพอค่ะ
เทือกเขาตระหง่านอลังการทะเลหมอก
อ๋อตรงนี้
ว้าวตรงนี้ก็ได้เหรอ
เออ
เออโอ้โหแค่นี้ก็เยอะแล้วอะ
เออนั่นดิเยอะ
ไม่ต้องไปนู่นแล้วล่ะ ว้าย
ขายของพยาเสือโคร่งหน่อย
เทือกเขาตระหง่านอลังการทะเลหมอก พร้อมดอกนางพญาเสือโคร่ง แต่ตรงนู้นดวงจันทร์ยัง ขึ้นอยู่เลย เอ๊ะแต่ดูตรงข้างใต้มันไม่เยอะเนาะ
อืม
มีก็ work แล้วไปดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เออ
เราไม่ได้จะไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะ
เราจะไปดู
เราจะไปดูหมอกทะเลเอ้ย
ทะเลหมอก
ถูกแล้ว
คนเดินเข้าไปถึงแล้วใช่ไหม
ฮะ
แต่ก็จะไกลนิดนึงคือ
ไกลนิดนึงประมาณไม่ถึงกิโลเมตร
อ๋อ
เดินประมาณสัก
สิบสามนาที
สิบสามถึงสิบห้านาทีแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า เดี๋ยวมันจะถึงไม้กั้นอ่ะ
อืม
ให้เดินมุดไม้กั้นเข้าไปเดินลงล่าง
อืม
ถ้าเดินขึ้นบนมันจะเป็น
เนิน
พระตำหนัก
อ๋อ
ใช่ ไปเดินเล่นๆ <coughs> รองเท้าเราก็พร้อมมากรองเท้าแตะทั้งคู่เลย
อ่า
<laughs>
โอ้ย จ็อกกิ้ง
อืม
กิ้งจ็อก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 กิ้ง
ดูแสงอาทิตย์
แผน บี ที่ว่าจะกลับไปนอนนั้นไซต์คงจะไม่ได้แล้วเพราะว่า
เสียงมันดังเด็กมันร้อง
เออ
ว้า
นี่นี่ตรงนี้เลย
วตรงนี้แบบ
ดวงอาทิตย์ โอ้โหจะจำไหม
เดินมาได้สักแวบหนึ่งถึงโค้งโอ้โหแสงอาทิตย์สวยงาม ก็เจอดอกนางพญาเสือโคร่งอีกต้นหนึ่งแล้ว ต้นนี้ดู
ใบเยอะ
มันเป็นดอกหรือใบมันนะใบมันเหรอ
เออดอก
ดูเยอะไปชิดซ้ายหน่อย ชิดเลยรถมา
นี่ไรไม้กั้น
อืม
เราช่วย
ไม่เป็นไรโอ้ย หนึ่งต้นท้วน ว้าวบรรยากาศตอนเช้าฟินดีจังเลยอากาศก็ประมาณสัก สิบสามสิบสี่องศาเนาะ
อือฮึ ข้างบน
ไม่เราก็ต้องขับรถไป ปกติไปเดี๋ยวเราขับรถไปตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแต่ว่าที่จอดรถเมื่อวานเราไปดูมาแล้วเนาะมันน้อย
อืม
นี่ทางเข้าไม้กั้น เจ้าหน้าที่บอกไม่ใช่ไม้กั้นบนนั้นนะครับไม้กั้นบนนั้นไปพระตำหนักนะครับ
อะไรแล้วถ้าขับรถอะ
ขับรถก็ไปทางที่เรามาเมื่อวานไง ไปจอดตรงหน้าที่เราสแตมป์เมื่อวานเนี้ย ไปจอดตรงที่เราสแตมป์เมื่อวานอะ ตอนนี้เขาบอกเดี๋ยวจะไปเจอบ้านพัก แล้วก็ไปด้านล่างของที่ดูวิวเลย
เย้ อ๋อร้านที่เป็นปิ้งย่างอ่ะ
น่าจะนะ
อืม ทำไมไม่ความสุขจังเลยค่ะ
จากการสื่อสารได้ข้อมูลมาเพียงเท่านี้
ปรากฏว่าหลง
ที่เหลือคงต้องสอบต้องตรวจสอบด้วยตนเองเราอย่าไปเชื่อเองเขาพูด
Proof approve proof คุณ
สิ่งที่พูดไปเป็นเพียงสมมติฐานเท่านั้นโอ้โหดวงอาทิตย์
โอ้ย
ถนนเส้นนี้ไม่มีรถมากวนเราแล้ว
เอ๊ะ
แต่ถ้าเกิดเราเดินไปตามถนนเราก็ต้องเดินอ้อมเขาแล้วก็เดิน
อือหือ
ขึ้นขึ้นลงลงอะเนาะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกแล้ว
ใช่ ดูเท้าเราก็พร้อมมาก แต๊บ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 
ใจพร้อม
กายพร้อม เราทำได้
<laughs>
มันโฆษณาอะไรอะ ว้าวเดินมาแป๊บเดียวก็มาถึงทางแยกแล้ว ทางนี้น่าจะไปบ้านพักเหรอมีจานดาวเทียมด้วยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยไหม
อืม
โอเคไปดูทางซ้ายมือก่อนดีกว่า แวบ มาทางซ้ายไม่ถูกต้องต้องไปทางขวา <laughs> เดินกลับ
ร้อนเลย
แวบ แค่นี้คุณแม่บ้านก็เริ่มร้อนแล้วล่ะฮะ บรรยากาศก็ ร่มเย็นหนาวเย็นเรียกว่าอะไรล่ะ
ร่มรื่น
ร่มรื่นหนาวเย็น
เห็นตัวปลา
เนี่ยปลาอยู่ในกล้อง จากทางแยกต้องเลี้ยวมาทางขวานะฮะ ก็จะเจอจานดาวเทียม พูดให้เต็มๆว่าจานรับสัญญาณดาวเทียม เป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ โอ้โห ดวงอาทิตย์มาแล้ว พอผ่านบริเวณหน้าบ้านพักก็จะเห็นทะเลหมอกพร้อมดวงอาทิตย์อยู่เบื้องนอก มีต้นพญาเสือโคร่ง โอ้หลายต้นด้วยนะ เหมือนที่ดูในคลิป YouTube มาเลย ขณะนี้ท่านยืนอยู่ที่ดินแดนแห่งทะเลหมอก โอ้ไหนดินแดนแห่งทะเลหมอกหมอกจริงด้วย ทั่วเลย บรรยากาศด้านบนคนเยอะเหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปกับป้ายเหรอฮะ ห้วยน้ำดัง ก็ประมาณนี้นะฮะ ทะเลหมอก สภาพโทรมๆตื่นมาก็ลุกมาเลยเนี่ย เอาแต่เสียงแล้วกัน
โอ้โห
<laughs> เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ ทะเลหมอกเดี๋ยวจะเดินกลับไปที่เต็นท์แล้ว หรือไม่ก็แวะ กินอะไรร้อนๆแถวร้านค้าแถวนี้ก่อนเนาะ ห้วยน้ำดัง อุณหภูมิ สิบแปด องศา เมื่อกี้มาดูยัง สิบสี่ อยู่เลย นางแบบมานั่งรอแล้วฮะ
เอ้าถ่ายรูป
จุดชมวิวดอยกิ่วลม หนึ่งหกหนึ่งห้า เมตร above sea level โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ ว้าว ข้าวโพดปิ้งหรือต้มนะ
ต้ม
ข้าวโพดต้ม ตอนแรกว่าจะไปกิน
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม แล้วก็กินซาลาเปา แต่เขาไม่ได้รับพร้อมเพย์เพราะเราไม่ได้เอาเงินสดมาเลย เดินตัวเปล่ามากับโทรศัพท์ ก็เลยต้องได้กินข้าวโพดต้มอีกร้านหนึ่ง คนก็มาเยอะที่จอดรถก็เต็มอยู่ เราก็กลัวรถที่จอดรถเต็มนี่แหละ เลยเดินมา ว้าว แปดโมงแล้ว เก็บตกอีกสักหน่อย ทะเลหมอกเกิดขึ้นได้อย่างไร โอ้ ตรงนี้เขาก็มีป้ายบอกนะครับ อืม แปดโมงแล้วเก็บตกสักหน่อยนะ ไป เดินกลับเต็นท์ เดี๋ยวเราต้องเดินลัดเลาะตาม เส้นทางธรรมชาตินะ
ที่ตอนนี้น่าจะเป็นทางขาขึ้น โอ้
โอ้ มันต้องเหนื่อยอย่างแน่นอน
เรียกทำไมล่ะ